สวัสดีจ้าวันนี้กระต่ายครบสองเดือนแล้วได้พาลูกกระต่าย ขึ้นมาวิ่งเล่นในสนามหญ้า ครั้งแรกของลูกกระต่าย พาลูกกระต่ายขึ้นมาวิ่งเล่น ครั้งแรกของลูกกระต่ายที่ได้ขึ้นมาวิ่งเล่นข้างบน สนามหญ้า ก็จะดื้อซนหน่อย รู้สึกเป็นยังไง ได้ขึ้นมาวิ่งครั้งแรก วิ่งกันจ้าละหวั่นเลย สงสัยดีใจได้ขึ้นมาวิ่งเล่นข้างบน ทั้งเจ้าของด้วยนั่งมองไม่ ขาดสายตาเลยกลัวกระต่ายวิ่งออก นอกรั้วบ้าน เบียงโค ตัวนี้อ้วนมากเลย ไหนอยู่ไหนตีโน่ โอ้ยดูเจ้าของเขา ตัวนี้จะโตกว่าเพื่อน
Guarda, Coco sta mangiando tutto.
ชิต้า
Sono Coco.
เจ้าของคนเล่นกับกระต่าย เจ้าของเอาลูกกระต่ายขึ้นมาวิ่งครั้งแรกนี่ก็จะเป็นแม่กระต่าย ครั้งแรกของลูกกระต่ายที่ได้ขึ้นมาวิ่ง ข้างบน และได้มาออกแดด ทุกทีจะอยู่แต่ในกรงขังไว้ ไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในมุมต้นไม้นี่แหละ ดูท่าเจ้าของ <laughs> ดูท่าเจ้าของเล่นกับกระต่าย กองตูดให้กระต่ายดู แต่ละตัวก็จะวิ่งไปมา ไหนอยู่ไหนหมด อ๋ออยู่ใต้นี้หมด
Dai, la cappuccino.
จะอยู่ในซอกหินกันนี่แหละเอ้า ความน่ารักของลูกกระต่ายกับแม่กระต่ายนุ่นแม่ของเขา ดูรู้สึกว่าแม่จะล่าเริงกว่าลูกนั่นน่ะวิ่งไปวิ่งมา อุ้ยน่ารักจังเลยมากองกันไว้ตรงนี้เลยนี่ ดูตัวนี้สีดำต่างเพื่อนมากเลย เอาขึ้นเจ้าของแล้ว ตีโน่หรือกระต่ายสนุกกันแน่เนี่ยฮะ
Attenzione a cadere.
ทั้งเจ้าของทั้งลูกกระต่าย
Perché ha fatto tutti i voti, tutti, tutti.
สนุกกันทั้งเจ้าของทั้งกระต่ายเลยวันนี้ ใส่หมวกไหมตีโน่ดูผมสิ ปัดผมขึ้น เจ้าของเขาก็จะคานตามกระต่าย <laughs> ไม่รู้กระต่ายหรือเจ้าของสนุกกันแน่ <laughs> ดีใจทั้งกระต่ายทั้งเจ้าของกระต่ายได้เอากระต่ายขึ้นมาข้างบน เจ้าของก็ดีใจทั้งกระต่ายด้วย ที่ได้อยู่ข้างบน แล้วลงมาข้างล่าง สองเดือนเต็มๆไม่ได้เอาขึ้นมาข้างบนตั้งแต่แม่เขาคลอดลูก จนลูกโตได้สองเดือนแล้วนี่ ตัวสีเทานี้จะเป็นแม่ของกระต่าย ไม่ยอมออกจากใต้ต้นไม้เลย อะไรครับดำเนโล โอ้ยทำไมคุณหล่อจังเลย คุณคอกโคติโน่ตัวนี้ตั้งชื่อให้คอกโค ชื่อกระต่ายของเขาหน้าตาจะเหมือนพ่อ นี่คือแม่กระต่าย เออเขากินดอกไม้ด้วย ไม่ห่างจากคนหรอกกระต่ายนี่ คาปูโช แม่กระต่าย ดีใจได้ขึ้นมาข้างบน ทุกทีจะขังไว้แต่ในกรงห้องใต้ดิน เนี่ยตัวนี้จะคุ้นมากเลยไม่กลัวคน อาลาเต ตัวนี้จะชื่อลาเต้ ตัวนี้จะชื่อคาปูชา
Cappuccina.
อืมคาปูชินะ ตัวนี้จะเหมือนพ่อตัวขาวๆออกจุดดำๆ
Lui dove sei andato?
ดูพี่กับน้อง ไม่ไปไหนหรอก จ้องแต่กระต่ายอยู่นี่แหละ ทำอะไรกันเอ่ย ดูดูเขายกสองขาขึ้นน่ารักจังเลย แม่กระต่ายหัดให้ลูก เดินเล่นวิ่งเล่นในสนามหญ้า
Viva mi latte!
คอโค วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ไหนคะเจ้าดำ เจ้าดำของวาเลนติโน่ <laughs> แปลกกว่าเพื่อนเลย
Latte, no, no. Latte.
มานี่เร็ว
Come fatto nerino.
คอกโค เจ้า สวัสดีเพื่อนข้างบ้าน
Cappuccino bianco, cappuccetta.
ไหนหัดให้ลูกโกยอะไรเนี่ย หัดให้ลูกขุดดินใช่ไหม ไหนเร็ว ตัวนี้จะจุดเหมือนแพนด้าเลย เอาไปหัดขุดกับแม่เร็วๆ ตัวนี้จะตัวใหญ่ชื่อชิต้า
Attenzione, la città ti arriva la faccia, ti, ti tira, ti arriva la tela in faccia.
ไหนไหนไหนคะ น่ารักจังเลย ชิต้านี่น่ารักจังเลย ไหนไปไหนกันหมด
Cita, quando qualcuno sta suonando, puoi andare lì sotto.
ไหนคอโคคอโคติโน่
Come min?
เอาตัวนี้คอโคไมมินนี่
No.
ดื้อกว่าเพื่อนด้วยนะกินเก่งด้วยดูท้องป่องเลย น่ารักจังเลยไปถ่ายรูปหน่อยสิไมมิน ชิตา ตัวนี้จะดื้อมากเลยกระต่ายตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าเพื่อน ดูแม่เขาหาอะไรกินนี่ <laughs> วิ่งไปแล้วเดี๋ยววิ่งตามแม่แล้วนู่น เขาโก ไปแล้ว ไอ้ไอ้วิ่งไปวิ่งมาแล้ว
Allora Cita. Cita.
ไหนไหนไหนเจ้าดำตีโน่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ กับ กระต่ายสวยๆจ้า
สวัสดีครับ
กระต่ายน่ารักน่ารัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเช้าเช้า
ครับสวัสดีครับช้า